บรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับวันนี้ พ่อจะขอปรารภความเป็นไปในชีวิตของพ่อ เพื่อให้บรรดาลูกรักทั้งหลายได้รับทราบ แต่เสียงที่บังเอิญลูกจะได้ยินเสียง อย่างอื่นเข้ามาแทรกแซง เช่นเสียงสู้ซ่าก็ดี เสียงคลื่นทะเลก็ดี เสียงรถยนต์เสียงเรือยนต์เสียงคนพูดก็ดี ถ้าบังเอิญจะเข้ามาแทรกในเสียงนี้ ก็ขอบรรดาลูกรักทั้งหลายเพิ่งทราบ ว่าเสียงที่พ่อพูดนี้พ่อไม่ได้พูดในห้องบันทึกเสียง <coughs> พ่อพูดในห้องที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน มีทั้งเสียงคนมีทั้งเสียงเรือยนต์มีทั้งเสียงรถยนต์ เสียงเครื่องจักรกลต่างๆเสียงเห่าเสียงหอนของสุนัข เสียงนกร้องและก็เสียงไก่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อมาพูดที่จังหวัดกระบี่ วันนี้วันที่เท่าไรหนอวันที่17 เมษายน 2521 พ่อเดินทางมาจังหวัดกระบี่ พร้อมไปด้วยคณะลูกบางส่วน แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่บรรดาลูกรักทั้งหลาย ที่ทรงความดีมีการเสียสละความสุขส่วนตน ช่วยสงเคราะห์คนที่มีความยากจนเข็ญใจกว่า และก็งานทุกอย่างที่บรรดาลูกทั้งหลายทำ แต่ละคนย่อมรู้จักหน้าที่ของตน และก็ทำด้วยความว่องไวแข็งแรง ไม่เคยที่จะ ออมกำลังกายกำลังใจเพื่อกิจการในส่วนสาธารณประโยชน์ เป็นการสร้างไว้ก็ดีกิจการส่วนอื่นก็ดีงานแจกของแก่ประชาชนก็ดีการเตรียมการก็ดี งานอย่างนี้ทั้งหมดเป็นการหนัก เป็นงานที่หนักมากต้องอาศัยความละเอียดอ่อนความแข็งแรงของร่างกายความฉับไวความฉลาด ความฉับไวและความฉลาด มีปฏิภาณความสามารถในกิจการทุกอย่าง พ่อเองก็คิดไม่ถึงว่าความคล่องตัวของบรรดาลูกรักทั้งหลายจะคล่องตัวได้ขนาดนี้ ตัวอย่างในคราวไปแม่ฮ่องสอน งานหนักมากการขนของขึ้นรถเตรียมการที่จะเคลื่อนที่ พ่อคิดว่าลูกของพ่อนี้จะต้องขนของขึ้นรถใช้เวลาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมง แต่ความจริงเห็นว่าเวลาครึ่งชั่วโมงมันอาจจะไม่พอกับของที่จะนำขึ้นรถ อาจจะต้องใช้เวลาถึง1 ชั่วโมง แต่บรรดาลูกรักทั้งหลายที่เป็นสตรีทั้งหมด มีความแข็งแรงเป็นกรณีพิเศษ และก็สำหรับที่เป็นผู้ชายแต่พี่ที่น่าเสียดาย ท่านที่เป็นผู้ชายไปในขณะนั้นกลับมีความแข็งแรงไม่เท่าท่านสุภาพสตรี ที่พูดนี้ไม่ใช่ประณามกันบางคนก็ทำงานจนลุกไม่ขึ้นเหมือนกันผู้ชาย แต่บางคนก็มือไขว้หลังไปดูผู้หญิงทำงานเสีย อย่างนี้พ่อเสียดายเวลาของชีวิต เป็นกิจที่ลูกทำทั้งหมด เป็นกิจที่พ่อคาดไม่ถึง มีความปลาบปลื้มใจอย่างยิ่ง เป็นนั้นว่าทั้งลูกชายและลูกหญิงของพ่อเป็นคนดีทั้งหมด ในสายตาของคนอื่น เขาอาจจะเห็นว่าลูกเลว แต่ขอลูกทั้งหลายจงคิดว่านั่นเป็นเรื่องความรู้สึกนึกคิดของบุคคลแต่ละคน แต่พ่อเองมีความรู้สึกว่าคนจะดีหรือว่าคนจะเลวมันขึ้นอยู่กับกฎของกรรม ก่อนที่เราจะเกิดมานี่เราทำกรรมทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ขณะใดถ้ากรรมที่เป็นอกุศลกรรมมันให้ผล ขณะนั้นลูกของพ่อก็อาจจะมีความคิดผิดพูดผิดกระทำผิดไปได้เป็นของธรรมดา แต่ขณะใดที่กรรมที่เป็นกุศลให้ผล บรรดาลูกรักของพ่อก็จะทำถูกพูดถูกคิดถูกอยู่เสมอ เรื่องนี้ถึงแม้ว่าตัวของพ่อเองก็ประสบมามาก จึงไม่มีความรู้สึกเมื่อลูกรักบางท่านบางคน คิดพลาดพูดพลาดกระทำพลาดไปถือว่านั่นเป็นเรื่องกฎของกรรม เวลาที่พ่อนั่งบันทึกเสียงอยู่ที่จังหวัดกระบี่ ในบริเวณของโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งมีท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์ นวรัตน์ ผู้อำนวยการ โรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตสายใต้เป็นผู้อุปการะ ให้มาพักอยู่ที่บ้านพักของท่าน เวลานี้พ่อเองกำลังนั่งพูดอยู่รู้สึกเวียนศีรษะใจสั่นระริก ร่างกายไม่ปกติก็ต้องเดินทางทั้งวัน เช้าเวลา 7:30 น.ออกจากคลองวาน บ้านของท่านพันตำรวจเอกพิเศษเล็ก ปอตี้ อดีต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินทางมาคราวนี้ก็รู้สึกขลุกขลักมาก จนกว่าจะถึงจังหวัดกระบี่ก็คาดไม่ถึง การเดินทางมาคราวนี้นับตั้งแต่เข้าเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานี และกว่าจะถึงจังหวัดกระบี่ก็ถือว่าพวกเราทั้งหมด กำลังเดินอยู่ในป่าของเสือ เสือจะกัดลงมาเราจะถูกเขี้ยวถูกเล็บของเสือทำร้ายเมื่อไรก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถยนต์ของเราก็มีอุปสรรคเฉพาะในจุดที่มีความสำคัญทั้งหมด แต่พ่อก็มั่นใจในบารมีขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ว่าพอจะทำให้ลูกทั้งหลายปลอดภัยจากอันตรายได้ ในที่สุดก็มาถึงจังหวัดกระบี่ได้ แต่ได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่เดินทางในสายใต้ตลอดสาย หรือว่าสายไหนก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายใต้มีความสำคัญมาก ขอลูกรักทั้งหมดจงอย่ามีความประมาท และก็จงอย่าคิดว่าอันตรายจะไม่มีกับเรา ถ้าบังเอิญจะพึงมีอันตรายเกิดขึ้นก็จงคิดว่านั่นเป็นเรื่องกฎของกรรม เราทำดีที่สุดแล้ว เราเสียสละทุกอย่าง ชีวิตและเลือดเนื้อเราก็ยอมถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความสุข ความทุกข์มันจะเบียดเบียนเพราะการเกื้อกูลบรรดาพี่น้องชาวไทยและไม่ใช่ไทยที่อยู่ในเขตประเทศไทยให้มีความสุข ตามความสามารถของเราที่จะพึงทำได้ และก็เป็นการสนองพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงไว้วางพระราชหฤทัย ให้คณะของเราตั้งเป็นศูนย์ขึ้นในนามของพระองค์ และคนทุกคนที่ช่วยทำงานคือลูกๆทั้งหมดก็ชื่อว่าเป็นผู้เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นศูนย์สงเคราะห์ไม่ได้คิดจะเป็นปฏิปักษ์กับใครจิตใจของพวกเราเต็มไปด้วยความเมตตาปราณี สละทั้งทรัพย์สินสละทั้งเวลาการงาน บางครั้งเราต้องขาดจากราชการเราก็พร้อมทำและการไปทำงานทุกครั้งทุกคนก็เสียสละทรัพย์ช่วยในการเดินทางค่าพาหนะค่าใช้จ่าย ซึ่งพ่อคิดไว้ถึงว่าถ้าจ้างคนอื่นเขาก็ยังไม่สามารถจะทำได้ดีเท่ากับลูกของพ่อ ที่ต้องเสียทั้งแรงงานเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาการงาน ดีไม่ดีผู้บังคับบัญชาเขาจะเกลียดน้ำหน้า กลั่นแกล้งลูกไม่ยอมให้ขึ้นเงินเดือนหรือไม่ยอมเลื่อนขั้นเลื่อนยศก็เป็นไปได้ แต่ว่านั่นถ้าเป็นอย่างนั้นขอลูกทั้งหลายจงถือว่าเป็นกฎของกรรมเดิมที่เราทำมาแล้วไม่ดี ในชาตินี้เรามาแก้ตัวกันใหม่พยายามทำความดีเสียทุกอย่างเพื่อเป็นการหักล้างความชั่วเดิม เพื่อผลที่เราจะพึงได้ต่อไปนั่นก็คือพระนิพพาน สำหรับเรื่องต่างๆที่จะต้องพูดเป็นอารัมภบทจะของดไว้ พ่อจะขอทวนต้น กลับไปในสมัยพ.ศ. 2520 วันนั้นเป็นวันที่ 21 ตุลาคม 2520 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงนิมนต์ให้ลูกให้พ่อเข้าไป เฝ้าท่านที่วังสวนจิต วันนั้นปรารภกับพระองค์เพียงสองเท่านั้นคือพระองค์หนึ่งแล้วก็พ่อหนึ่ง พระองค์ทรงใช้ห้องพิเศษลงกลอนด้วยพระองค์เอง การปรารภในวันนั้น ก็มีเรื่องหลายเรื่องด้วยกันแต่พ่อจะจำไม่ได้ดีนัก จะจำแต่เพียงว่าในสิ่งที่พ่อจำมาได้อย่าลืมว่าเวลาที่พ่อพูดวันนี้ พ่อเหนื่อยมาก เพราะตรากตรำมาทั้งวันนั่งรถ เวลาที่นั่งพูดใจก็ยังสั่นระริก ร่างกายก็ยังงงเกือบจะทรงตัวไม่ไหว แต่พ่อเกรงว่าร่างกายของพ่อมันจะทนต่อการใช้งานไม่ไหว อาจจะต้องจากโลกนี้ไปวันใดวันหนึ่งก็ได้เรื่องของชีวิต แล้วก็เรื่องของขันธ์ห้าโรครักอย่าสนใจมันมากนัก เพราะว่าขันธ์ห้ามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเรา มันจะพังเมื่อไรก็ตามใจมัน ขณะที่เราอาศัยมันมันยังไม่พังเราก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อไป วันนั้นเมื่อเข้าไปในห้อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงมีพระราชดำรัส ปรารภถึงเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองยะลา ในเดือนกันยายน เพราะว่า พวกเราได้ข่าวกันทางหนังสือพิมพ์บ้าง ได้ข่าวทางวิทยุบ้างว่าขณะที่พระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมประชากรของพระองค์ ที่จังหวัดยะลาปรากฏว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้น2 ครั้ง แต่ความจริงพ่อได้ยินข่าวพ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าในใจส่วนหนึ่ง ยังอดที่จะสงสารพระองค์ไม่ได้ เพราะว่าทั้งสองพระองค์พร้อมทั้งพระเจ้าลูกเธอและพระเจ้าลูกยาเธอ ทรงกระทำทุกอย่างเพื่อความสันติสุขของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ ทรงเสียสละความสุขส่วนพระองค์ เสียสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ มีน้ำพระราชหฤทัย หวังอยู่อย่างเดียวทำอย่างไรคนไทยทั้งชาติจึงจะมีความสุข ถ้าสิ่งนั้นถ้าไม่เกินความสามารถของพระองค์แล้วพระองค์ทำทุกอย่าง รวมความแล้วพระองค์เป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ แต่อย่าถือว่าเป็นการรับผลของความดีเป็นด้านธรรมะนั่นยังมีอยู่ ถ้าด้านวัตถุถ้ามองกันทางโลกแล้วจะเห็นว่าพระองค์เป็นผู้ให้เท่านั้น ไม่น่าเลยที่คนทั้งหลายเหล่านั้นเขาจะทำกับพระองค์อย่างนี้ เดชะบุญที่บุญบารมีหรือชีวิตของทั้งหมดไม่ถึงคาด ระเบิดจึงระเบิดพลาดไม่ถูกจุด ทำให้พระองค์ต้องทรงชีวิตอยู่ได้ต่อไป เมื่อเข้าไปใหม่ๆพระองค์คงจะคิดว่าพ่อมีความห่วงใยเรื่องนี้ จึงได้ขอโอกาสเข้าเฝ้าพระองค์ พระองค์ก็มีพระราชปรารภว่าวันนั้นพอได้ยินเสียงระเบิดครั้งแรก เห็นคนเขาวิ่งวุ่น ควักไขว่ไปมา ก็มีความรู้สึกว่า เสียงระเบิด มันระเบิดไปแล้วเมื่อระเบิดไปแล้วก็เป็นอดีตอย่างนี้ตามภาษาบาลีเขาเรียกว่าอดีตใกล้ปัจจุบัน ถ้าเราจะจิตไปคิดห่วงใยเรื่องราวในอดีตงานในปัจจุบันของเราก็จะไม่เป็นผล ดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงวางพระอารมณ์เฉยเป็นอุเบกขา ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่เกิดแล้วก็แล้วกันไป เวลานี้มีหน้าที่ที่จะทำงานในปัจจุบันก็ทำไปจนกว่าจะเสร็จ และหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงให้โอวาทแก่บรรดาลูกเสือชาวบ้าน ทรงปรารภว่าวันนั้นพูดยาวหน่อย เพราะเป็นการดับกำลังใจในความตื่นเต้นของประชาชนและลูกเสือทั้งหลาย ตอนหลังจากนั้นเมื่อเสร็จจากการพระราชทานธงลูกเสือและโอวาทเสร็จ จะต้องเสด็จไปเยี่ยมประชาชน ก็ทรงดำริว่าถ้าขณะที่ไปเสียระเบิดถ้ามันระเบิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจะเป็นยังไง ความจริงระเบิดที่ระเบิดขึ้นมานั้นเป็นวาระที่สองแล้วคือระเบิดสองลูก ไกลจากที่ประทับลูกหนึ่ง50 เมตร อีกลูกหนึ่ง100 เมตร แต่ว่าถ้าพระองค์เสด็จไปเยี่ยมประชากรของพระองค์ ระเบิดทั้งสองจุดจะไกลจากลาดพระบาทเพียง7 เมตรเท่านั้น พ่อทราบจากเจ้าหน้าที่ผู้มีความชำนาญในระเบิด ก็บอกว่าลูกระเบิดแสวงผลประเภทนี้ มีรัศมีทำการถึง20 เมตรที่ได้ผล ในขอลูกทุกคนก็จึงทรงศึกษาไว้ ว่าระเบิดแบบนี้เขาทำไว้เขาหมกไว้แล้วเขาวางไว้ในสิ่งที่ไม่น่าจะสงสัย เขาจะมีวัตถุชิ้นหนึ่งเป็นเครื่องล่อตา เช่นไฟขีดไฟแช็กหรือว่าปืนหรือว่าของที่น่ารักวางไว้แต่สายล่ามไว้ ถ้าบังเอิญใครมีความสนใจในวัตถุนั้นหยิบขึ้นมา สายเชือกที่ผูกกับชนวนจะกระตุกระเบิดระเบิดก็จะเกิดระเบิดทันที เรื่องนี้ลูกทั้งหลายก็คงจะระวังไว้เพราะว่าอันตรายมันจะเกิดมีเพราะสิ่งที่เรารัก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตภยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นจากความรัก ภัยอันตรายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยความรักเป็นเหตุ นี่ที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ตรัสอย่างนี้ตรง เพราะว่าเขาจะพยายามหาของที่เรารัก ไปผูกกับชนวนเขาไว้ เมื่อหยิบขึ้นมาเมื่อไรระเบิดก็จะเกิดระเบิดขึ้นตอนนี้เราก็จะมีอันตราย ฉะนั้นขอลูกทั้งหลายจงจำไว้และระมัดระวังเรื่องนี้ให้มาก แต่ถ้าบังเอิญวิบากกรรมมันให้ผลก็จะเป็นปัจจัยให้เราลืมได้เหมือนกัน ต้องขออภัยลูกเพราะกำลังเป็นหวัดอย่างหนัก นี่ตอนนี้ก็ขอต่อเรื่องราวในพระราชฐานต่อไป ในตอนที่สองพระองค์ก็ทรงตัดสินพระทัย ว่าเรื่องระเบิดที่จะระเบิดขึ้นมาภายหลังมันเป็นเรื่องของอนาคต ถ้าเอาจิตใจไปยุ่งกับอนาคตเข้าแล้วแล้วก็งานปัจจุบันมันจะเสีย เป็นนั้นว่าน้ำพระทัยของพระองค์มีความมั่นคงในอุเบกขารมณ์ มีความมั่นในธรรมคนที่มีจิตมั่นในธรรมจริงๆนั้นมีความกล้า พอที่จะเอาชีวิตเข้าแลกกับความดีได้ ฉะนั้นขอบรรดาโลกทั้งหลายจงจำพระราชจริยาวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ และจงพยายามกระทำน้ำใจของเราให้เหมือนกับน้ำพระทัยของพระองค์ คือว่าจงเห็นว่าชีวิตมีความหมายน้อยกว่าความดีแล้วเกิดมาแล้วคราวนี้เราก็ต้องตาย ไหนๆจะตายขอให้เราตายอยู่กับความดีเท่านี้เป็นพอ เพราะว่าถ้าความดีนี้เป็นความดีสูงสุดลูกทั้งหมดก็จะไปพระนิพพานได้ ถ้าเป็นความดีหย่อนลงมาก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีพระสกิทาคามีพระโสดาบัน หรืออย่างเลไปกว่านั้นลูกทุกคนก็จะเป็นผู้เข้าถึงไตรสรณาคม คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ เท่านี้โลกก็มีทุนใหญ่ สามารถจะปลดเปลื้องความเกิดต่อไปเสียได้ สำหรับเรื่องในพระราชฐานในวันนั้น นอกจากนั้นแล้วเท่าที่พ่อจำได้ พระองค์ก็ทรงมีพระราชปรารภ เรื่องการตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารขึ้น ทรงตรัสถามว่าหลวงพ่อจะตั้งศูนย์สักศูนย์ได้ไหม พ่อก็สงสัย จึงได้ทูลถามพระองค์ไปว่าจะตั้งศูนย์อะไร พระองค์ก็ทรงตรัสว่าตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารภาคเหนือ ตามความจริงเรื่องภาคนี้รู้สึกว่าคนทั้งหลายมาวิจารณ์กันเอง โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ตั้งให้เป็นคณะกรรมาธิการ ไปลงท้ายว่าถ้าลงว่าเหนืออย่างเดียว คนทั้งประเทศจะเห็นว่าพระองค์อคติภาคอื่นทำไมจะไม่ตั้ง ขอให้ตัดคำว่าเหนือออกเสีย ความจริงตามความรู้สึกของพ่อ คิดว่าไม่มีความเสียหาย หรือว่าแต่ทรงตั้งภาคเหนือถ้าเราเขียนป้ายไปว่าภาคเหนือ และเราก็ไปสงเคราะห์ทุกภาคก็จะเห็นว่าน้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ของคนไทย ตั้งศูนย์ไว้เฉพาะภาคเหนือเป็นเขต ก็ยังสามารถจะก้าวเข้าไปสู่จุดต่างๆที่ไม่ใช่ภาคเหนือไม่ใช่เขต เป็นการแสดงความกว้างขวางของน้ำใจ แต่ความจริงสำหรับภาคอื่นพ่อทราบอยู่แล้วว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีคนแทนพระองค์อยู่แล้ว เรื่องนี้ก็ขอยกไปประเดี๋ยวจะสะเทือนใจคณะกรรมาธิการพิเศษ เป็นนั้นว่าเมื่อพระองค์ทรงมีพระราชปรารภอย่างนั้นพ่อก็ทูลพระองค์ว่า วัดกว้างขวางพอตั้งศูนย์ได้แต่เงินไม่มี พระองค์ก็ทรงตรัสว่าเงินมีแล้วก็พระราชทานเงินมา100,000 บาท ต่อมาเมื่อบรรดาประชาชนทั้งหลายเห็นว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงไว้วางพระราชทัยในพ่อ ตลอดจนกระทั่งบรรดาลูกทั้งหลายด้วยก็ช่วยกันสละทรัพย์ตามกำลังศรัทธา เป็นเงินบ้างเป็นข้าวบ้างเป็นปลาบ้างเกลือบ้างกะปิบ้าง เป็นผ้าผ่อนท่อนสบายบ้างทั้งหมดคิดแล้ว สิ่งที่ได้รับเข้ามาในสวนเวลานี้เกินกว่าเงิน1 ล้านบาท เพราะการออกแจกแต่ละคราวก็ใช้ คิดเป็นค่าของของคราวหนึ่งหลายแสนบาท ถ้าจะคิดค่ากันทั้งหมดจริงๆผลที่ศูนย์ได้รับจากวัตถุทุกอย่างคงจะเกินกว่า10 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นน้ำใจของบรรดาลูกทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทมีจิตเมตตาปราณีในคนไทยด้วยกัน ซึ่งมีพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรง เป็นผู้นำที่ดีที่สุดที่พ่อเห็นมา แล้วต่อมาก็ปรากฏว่าท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชวนันท์ ก็ได้สงเคราะห์กับพ่อช่วยในศูนย์นี้ ให้ข้าวสาร 2,000 กระสอบ พืชผักสำหรับปลูก น้ำมันสำหรับทอดผักและก็น้ำตาล เป็นอันว่าศูนย์ของเรา หรือว่าศูนย์ของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวมีคนเห็นด้วยมาก และก็เต็มใจที่จะร่วมมือด้วย นอกจากนั้นท่านผู้มีศรัทธา ช่วยพาหนะเรื่องพาหนะเป็นเรื่องใหญ่มากลองเช่าเข้าไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ใช้เวลาไม่กี่วันนักเช่ารถโดยสารไป2 คัน จะต้องจ่ายเงินค่ารถโดยสารถึง 28,000 บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นทั้งหมดรวมแล้วค่ากินค่าอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ใช่ค่าแจก เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางสิ้นเงินไปทั้งหมดถึง 32,000 บาท 33,000 บาทเศษ แต่พ่อเองก็จ่ายจริงๆเพียง1,000 บาทเศษเท่านั้น เพราะทั้งหมดนั้นบรรดาลูกรักทั้งหลายของพ่อ ช่วยกันสละตามกำลังศรัทธา เป็นเงินจำนวนถึง 32,000 บาทเศษ นี่1,000 บาทพ่อเป็นผู้จ่ายลูกสละเวลาการงานด้วย สละแรงงานด้วยสละทรัพย์สินช่วยคนยากจนด้วยแล้วก็ช่วยกันเสียสละค่าพาหนะด้วย ความน่ารักของลูกของพ่อทุกคนอย่างนี้ พ่อคิดว่าพ่อจะหาที่ไหนไม่ได้แล้ว คนอื่นใครเขาจะทำงานเพื่อพ่ออย่างการสร้างวัด ทั้งที่วัดอยู่ในเขตของเขา เวลาไปบอกเขาไม่ช่วยทำเขาคิดเป็นค่าแรงงาน ดีไม่ดีทำไปทำไปเขาขอขึ้นแรงงาน ความจริงวัดเป็นประโยชน์สำหรับเขาในเขตนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้เห็นน้ำใจของพ่อ ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้เป็นสาธารณประโยชน์เขาคิดว่ามันเป็นสมบัติของพ่อเขาจึงเรียกค่าแรงงาน แต่สำหรับลูกของพ่อทุกคนนี้นั้นจ่ายเงินเป็นค่าสงเคราะห์คนจนด้วย จ่ายเงินเป็นค่าพาหนะด้วย เสียสละเวลาการงานบางคนก็ต้องลาการงานไปจนเจ้านายเขาเกลียดน้ำหน้าแล้วก็มี แล้วก็เสียสละเงินค่าพาหนะอีกทั้งทีนี่พ่อเห็นว่าพ่อเป็นคนที่มีบุญที่สุด ที่ลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดีสำหรับเทปหน้านี้มันหมดแล้วนี่ลูก รอฟังหน้าหลังต่อไป